สวัสดีค่ะ ทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่แทนนี่แทนนะคะ แตนก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสบายดีกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแตนจะมาแชร์ outfit idea กับเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นลุคการแต่งตัวนะคะ ประจำสัปดาห์ก็คือจะแชร์ประมาณ สี่ถึงห้า ชุดด้วยกันนะคะ ก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เป็นสไตล์ที่ตัวเองชอบก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียกับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ลุคในวันแรกกันเลยนะคะ ก็ชุดเดรสที่แตนใส่วันนี้นะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยเนาะก็เป็น ชุดเดรสยาวสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้เนี่ยแตนได้มาจากโดเอนนะคะโดเอนเนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่แตนค้นพบเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ได้ซื้อมาใช้เนี่ยหลายชิ้นมากนะคะ เนื่องจากว่าถูกใจกับคุณภาพแล้วก็สไตล์ของเขานะคะ อย่าง ชุดเดรสที่เพื่อนๆเห็นในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบว่า Victorian style นะคะ เป็นแบบ วินเทจหน่อยๆเดรสเนี่ยเป็นชุดเดรสสีน้ำตาลนะคะ มีลักษณะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็น ruching นะคะ เป็นจับจีบ เป็นยางยืด แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นคอก็เป็นแบบระบายนะคะ เป็นคอตั้งแบบนี้เลยเนาะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็ค่อนข้างน่ารักเนาะ แขนของเขาก็จะมีจับจีบแล้วก็มีระบาย เดี๋ยวแตนให้เพื่อนๆดู detail นะคะ เห็นไหม ก็จะเป็นโทนแบบว่าสีน้ำตาล เป็นลายดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ความยาวของเดรสก็จะยาว แล้วก็จะมีเป็นระบายนะคะ อยู่ด้านล่างด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวแตนซูมให้ดู นิดนึงนะคะ รายละเอียด detail แตนบอกเลยว่าให้คะแนนเนี่ยสิบเต็มสิบเลยนะคะ แล้วก็ใส่สบายนะคะ เนื้อผ้าของเขาก็จะเป็น cotton blend นะคะ รองเท้าที่แตนใส่กับชุดเดรสวันนี้เนี่ยจะเป็นของ Steve Madden นะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ติดตามแตนมาเนี่ยก็ แตนได้มาเมื่อปีที่แล้วนะคะ ใส่สบายแล้วก็ไม่สูงมากจนเกินไปอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ เดินสะดวกสบายก็เหมาะกับ ชุดเดรสในวันนี้นะคะ เป็นโทนสีน้ำตาลเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวแตนให้ซูมให้ดูใกล้ๆอีกนิดนึงนะคะ นั่นก็เป็นรองเท้านะคะสำหรับวันนี้ นะคะ ใส่สบายมากนะคะ ไม่มีเจ็บไม่มีกัดไม่ต้อง break in เลยนะคะสำหรับรองเท้า Steve Madden คู่นี้ กระเป๋าในวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าชุดเนี่ยมันดูแบบว่าค่อนข้างเอ่อเป็นแบบว่าวิกตอเรียนนะคะ ก็เลยจะถือกับกระเป๋าโค้ชตัวนี้นะคะ ก็เป็นตัวที่น่ารักนะคะ ตัวนี้แต่เนี่ยได้มาน่าจะประมาณ น่าจะเกือบเกือบปีแล้วนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ใช้บ้างนะคะ สำหรับลุคการแต่งตัวในวันนี้แตนก็จะใส่เป็นประมาณนี้นะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยเนาะแตนคิดว่ามันมันเหมาะดีอะเนื่องจากว่าชุดเขามันดูแบบลำลองสบายๆนะคะ กระเป๋าก็ควรจะดูแบบสบายๆนะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสะพายข้าง แล้วก็สะพาย cross body ก็ได้นะคะ แล้วก็ลิปสติกที่แตนทามาในวันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นลิปสติกของเอ่อ NARS Audacious นะคะ แล้วก็สีก็คือสีชื่อว่า Grace นะคะแตนเนี่ยทาคู่กับตัวของเอ่อ Charlotte Tilbury นะคะ ที่เป็น lip liner นะคะ ก็จะได้ลุคเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับลุคการแต่งตัวในวันนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะอยากจะมาแชร์อะไรที่เป็นสไตล์ของตัวเองกำไลแขนนะคะแตนก็จะใส่เป็นตัว กำไลที่เป็นแบบว่าเม็ดๆแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆยังจำได้เนาะที่เมืองไทยก็จะ <laughs> ฮิตแบบนี้ประมาณเมื่อช่วง สี่ห้า ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็แตนเห็นว่าสีของเขาเนี่ยมันค่อนข้าง match นะคะกับสีของชุดเดรสนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยเนาะแตนก็เลยเอามาใส่คู่กัน แล้วก็ใส่เป็นแหวนแต่งงานนะคะ ปกตินะคะ แล้วนั่นก็เป็น total look ในวันนี้นะคะ เป็นลุคแบบง่ายๆ สบายๆ ไปเดินช้อปปิ้งไปซื้อของนะคะ plan วันนี้แตนก็อาจจะไปซื้อของที่ ซี วี เอส นะคะ แล้วก็ไปที่ Walmart อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยอยากได้ลุคง่ายๆ สบายๆ แบบอากาศร้อนๆเนาะ ก็ไม่อยากจะใส่อะไรที่มันแบบว่าเยอะเกินไป ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะ enjoy นะคะ เดี๋ยวเราไปดูลุคต่อไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็เป็นลุคที่สองแล้วนะคะ ที่แตนอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ เป็น outfit idea เนาะก็สำหรับเสื้อที่แตนใส่ในวันนี้เนี่ยจะเป็นเสื้อที่ได้มาจากซาร่าเมื่อประมาณ สองปีที่แล้วนะคะ เป็นเสื้อ ลายขาวฟ้าแล้วก็จะมีลาย ฉลุ detail นะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยเนาะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ค่อนข้างน่ารักนะคะ แตนเนี่ยลืมไปเลยเนาะว่าตัวเองเนี่ยมีเสื้อตัวนี้ แต่พอไปไปเห็นเนี่ยไปค้นเห็นเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเออนะตัวนี้ไม่ค่อยได้ใส่เขาเลย จริงๆเขาเป็นตัวที่ค่อนข้างน่ารักเลยเนาะแขนก็เป็นแขนยาวเนาะติดกระดุม แต่ว่าแตนเนี่ยเวลาใส่เสื้อเนี่ยแตนจะชอบ ดึงแขนขึ้นนะคะ ให้ดูแบบว่ากิ๊บเก๋นะคะ ดูมีสไตล์นะคะ แล้วก็จะชอบ ทักเข้าด้านใน แล้วก็กางเกงยีนส์ที่แตนใส่ในวันนี้เนี่ยจะเป็น skinny jeans นะคะจาก เอ จี นะคะ ก็เป็นลักษณะกางเกงเอวสูงนะคะ แต่ว่าไม่สูงมากเนาะ จริงๆแตนชอบที่จะให้กางเกงยีนส์ของตัวเองเนี่ยสูงกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ทำให้เราดูแบบผอมเพรียวเนาะสำหรับรองเท้านะคะที่แตนใส่นะคะ ก็จะเป็น Chanel Espadrille นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มากับหนังแลมเดี๋ยวเพื่อนๆดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นตัวที่ใส่ดีมากนะคะ สะดวกสบาย ใช้เวลาในการ break in เนี่ยประมาณ สองสาม ครั้งนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ได้แบบสบายเลยนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็เป็นรองเท้า Chanel คู่เดียวที่แตนมีนะ กระเป๋าที่แตนจะถือในวันนี้นะคะ จะพยายามถือจัมโบ้นะคะ ก็แตนเนี่ยจะพยายามเอา Chanel Jumbo เนี่ยออกมาใช้ เพราะว่าเป็นตัวที่ไม่ค่อยได้หยิบจับมาใช้บ่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเขาเป็นตัวที่ ค่อนข้างให้ลุคที่ casual นะคะน่ารักดีนะคะเพราะฉะนั้นแตนก็คิดว่าลุคการแต่งตัววันนี้เนี่ยเหมาะเป็นแบบว่ากำไลคล้องแขนแบบนี้เลยแล้วก็แหวนแต่งงานปกตินะคะนั่นก็เป็น total look สำหรับวันนี้นะคะที่แตนอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะอย่างที่บอกก็แตนเนี่ยคือนะน้ำหนักขึ้นมานิดนึงนะคะเนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ กักกันตัวนะคะก็นะ กินเยอะไปหน่อยนั่นก็เป็นลุคโดยรวมในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูลุคต่อไปกันเลยค่ะอ๋อแต่ลืมไปนะคะสำหรับลิปสติกในวันนี้นะคะก็ลิปสติกวันนี้เนี่ยจะเป็นออกโทนสีชมพูหน่อยๆนะคะก็แตนใช้ของเอ่อ แม็ก นะคะตัวนี้จะเป็น เอ็ม อี เอช อาร์ แตนไม่แน่ใจเขาออกเสียงยังไง เมอเมอหรือเปล่านะคะ เอ็ม อี เอช อาร์ นะคะเป็นโทนแบบ matte สีชมพูนะคะก็ค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวเนาะสำหรับลิปสติกในวันนี้นะคะ เอ็ม อี เอช อาร์ จาก แม็ก นั่นเองนะคะค่ะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งลุคการแต่งตัวของแตนในวันนี้นะคะก็เป็นลักษณะของการ recreate นะคะก็ลุคนี้เนี่ยแตนได้ ใส่นะคะไปเมื่อประมาณน่าจะเดือนเศษๆนะคะแล้วก็ได้มีการถ่ายรูปลง Instagram นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามแตนเนี่ยก็คงจะเห็นไปแล้วนะคะถือว่าเป็นลุคที่ค่อนข้างชอบมากๆเลยเนาะเพราะว่ามันให้ลุคที่ดู ง่ายๆสบายๆ casual look นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่เสื้อเลยนะคะเสื้อที่แตนใส่เนี่ยจะเป็นของ Doen นะคะก็ Doen เนี่ยเป็นแบรนด์ที่แตนเพิ่งค้นพบแล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะเสื้อก็เป็นตัว Jane Browse นะคะก็เป็นเสื้อแขนยาวแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ลายของเขาก็จะเป็นลาย ดอกไม้นะคะคอกลมแต่ว่าจะมีกระดุมยาวลงมาแบบนี้นะคะเดี๋ยวแตนให้เพื่อนๆดูรายละเอียดของลายดอกไม้นะคะค่อนข้างน่ารักนะคะสวยงามมากๆเลยเนาะ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะแล้วก็แตนใส่นาฬิกานะคะของ Burberry แล้วก็ใส่แหวนแต่งงานปกติเนาะ นะคะเดี๋ยวเอาจากช่วงบนไปก่อนเนาะต่างหูแตนก็จะใส่เป็นเอ่อ hoop earring นะคะเป็นเป็นต่างหูแบบกลมๆแบบนี้นะคะใหญ่ๆนะคะเพื่อเอ่อให้ดูโดดเด่นขึ้นมานะคะเพราะว่าแตนเนี่ยวันนี้รวบผมนะคะให้ดูแบบว่าทะมัดทะแมงนิดนึงอะไรประมาณนี้เนาะ นะคะก็จะได้ลุคเป็นประมาณนี้เสื้อนะคะส่วนกางเกงยีนส์ก็เป็นกางเกงยีนส์ของ Everlane นะคะซึ่งแตนเนี่ยก็ชอบ Everlane มากๆเลยเนาะค้นพบเขาเมื่อประมาณต้นปีที่แล้วแล้วก็ชอบแทบจะทุกตัวเลยเนาะเพราะว่ากางเกงยีนของเขาเนี่ยเป็นเอวสูงนะคะแตนเนี่ยจะต้องใส่เอวสูงเท่านั้นเพราะว่าเป็นคนที่ช่วงตัวยาวแล้วก็ขาสั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็กางเกงยีนส์เอวสูงเนี่ยจะทำให้ตัวเองเนี่ยดูมีทรวดทรงขึ้นมานะคะดูขายาวขึ้นมาเลยทันทีนะคะ นะคะก็จะเป็น ใส่ซับในแบบนี้แตนใส่ในไซส์ยี่สิบหกนะคะ ส่วนรองเท้านะคะรองเท้าแตนก็จะใส่เป็นรองเท้าผ้าใบของหลุยส์วิตตองเนาะตัวนี้ก็จะเป็น Front Row Sneaker นะคะเป็นตัวที่ใส่แล้วสะดวกสบายมากส่วนกระเป๋านะคะที่แตนถือในวันนี้นะคะก็จะเป็นหลุยส์วิตตอง backpack นะคะเป็น Palm Spring Mini ใช้ดีมากแล้วก็ให้ลุคที่ค่อนข้าง เอ่อ relax นะคะ เข้ากันกับลุคการแต่งตัวในวันนี้นะคะ สามารถถือแบบว่าสะพายข้างแบบนี้ได้นะคะ หรือแบบเป็นมือถือหูหิ้วปกติแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะสะพาย cross body ได้ด้วยนะ แตนก็ชอบลุคนี้มากๆเลยนะคะ ก็เลยอยากจะมาทำ recreate นะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลุคที่ใส่แล้วแบบเออง่ายๆ สบายๆนะคะ ดูชิลๆเอ่อ cross body เห็นไหมมันก็จะแบบโอ้ยเหมาะมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเงินไม่ใช่ปัญหาหลักเนี่ยอยากจะได้อีกสีหนึ่งด้วยซ้ำไปนะคะ สีที่เป็น reverse นะคะ เป็นตัวที่ใช้ดีมากแล้วก็แตนเนี่ยรอมาค่อนข้างนานเนาะกว่าจะตัดสินใจซื้อ แต่ว่าก็อย่างที่บอกเนาะในเรื่องของปัญหาซิปที่เขาเคยมีเนาะแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นตัวรุ่นใหม่แล้วก็คิดว่าคงจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วนั่นก็เป็น total look การแต่งตัวของแตนในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นลุคการแต่งตัวที่เป็นโทนสีฟ้านะคะ แล้วก็match เข้ากับ monogram ของหลุยส์วิตตองนะคะ นั่นก็เป็นอีกลุคนึงนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูลุคต่อไปของแตนกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับอีกหนึ่งลุคการแต่งตัวนะคะ ที่แตนอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ก็วันนี้มาเป็นน้องเขียวเลยนะคะ ก็เป็นชุดที่แตนได้มาจาก Reformation นะคะ ก็เป็นชุดเดรสที่เป็น midi style นะคะ แล้วก็ผ่าขึ้นเนี่ยค่อนข้างสูงเหมือนกันเนาะแล้วก็ จุดโดดเด่นของเดรสตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น sweetheart neckline นะคะ ก็คือเป็นเป็นตัวคอของเขาอ่ะจะค่อนข้างมีความเซ็กซี่นิดนึงเนาะแต่ว่าแตนเนี่ยก็ใส่ออกไปข้างนอกแล้ว แต่ว่าเวลาใส่เนี่ยแตนก็จะติดเข็มกลัดนะคะ ให้มันดูแน่นกว่านี้นิดนึงนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ติดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ดูใน Instagram เนี่ยก็จะเห็นว่าแตนเนี่ยใส่ชุดนี้ไปแล้วนะคะ detail ของชุดตัวนี้จาก Reformation เนี่ยเป็น detail ที่ค่อนข้างสวยนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยลายของเขานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แขนก็จะเป็นลักษณะของ smock นะคะ สามารถที่จะ รูดขึ้นได้หรือว่าจะปล่อยแบบยาวๆก็ได้นะคะ แล้วก็ เดรสก็จะเป็นลักษณะของ midi style ประมาณนี้ นะคะ ก็ค่อนข้างเซ็กซี่แล้วก็น่ารักมากๆเลยเนาะ แล้วก็รองเท้าที่แตนใส่ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบของ Adidas นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Stan Smith นะคะ จริงๆแล้วอ่ะแตนกะจะใส่กับตัวของ Gucci นะคะ แต่ว่าเห็นว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น สีเขียวนะคะ มันคุมโทนเข้ากันกับตัวเดรสนะคะ แตนก็เลยตัดสินใจใส่ตัวนี้นะคะ เป็นน้องเขียวไปซะหนึ่งวันนะคะ ประมาณนี้สำหรับกระเป๋าที่แตนถือคู่กับเดรสจาก Reformation ในวันนี้นะคะ แตนก็จะถือเป็น Chanel Mini Rectangular เป็นตัว แปดนิ้วนะคะ ใช้ดีมากจุของได้พอสมควร อาจจะไม่ได้เป็นกระเป๋าที่ใหญ่โตอะไรมากมาย แต่ว่าถือว่าเพียงพอกับความต้องการของตัวแตนเองนะคะ แตนก็เห็นว่าลุคชุดวันนี้เนี่ยมันให้ลุคที่ค่อนข้าง สบายๆนะคะ ก็ดูแบบดูเซ็กซี่ดูโรแมนติกด้วย แล้วก็ให้ลุคแบบสบายๆนะคะ ใช้รองเท้าผ้าใบเป็นตัวที่มา tone down ลุคการแต่งตัววันนี้นะคะแตนก็เลยถือกับกระเป๋าชาแนลนะคะ ลุคก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวเนาะ แล้วก็ต่างหูแตนก็จะรวบผมขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่กับต่างหูที่เป็น hoop earring แบบนี้นะคะ เป็นสี rose gold นะคะ แล้วก็แหวนก็เป็นแหวนแต่งงาน แล้วกำไลข้อมือเนี่ยเป็นของทิฟฟานี่นะคะ แล้วก็สร้อยคอก็เป็นของทิฟฟานี่อีกเหมือนกันนะคะ ส่วนลิปสติกในวันนี้นะคะ ลิปสติกที่แตนใช้ก็จะเป็น Dior Rouge Dior นะคะ Dior Ultra Rouge นะคะ แล้วก็เป็นสี เก้าเก้าเก้า นะคะ ก็คือเป็นสีตองเก้านะคะ เป็นสีแดงที่แบบว่าสวยมากของ Dior นะคะ นะคะ แล้วนั่นก็เป็นอีกหนึ่งลุคการแต่งตัวของแตนนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูลุคต่อไปกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นลุคสุดท้ายแล้วนะคะ ที่แตนอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ ก็เป็น nightgown นะคะ ชื่อชุดของเขานะคะก็คือโลวิซ่าแล้วก็แตนเนี่ยได้มาจากโดเวนอีกเช่นกันนะคะ ก็เป็นลักษณะของเหมือนกับชุดนอนนะคะ เขาเรียกว่าเป็น nightgown เนาะก็เป็นตัวที่ขายดีของโดเวนนะคะ ก็ออกมาเนี่ยก็คือขายแบบว่าหมดเลยนะคะ เร็วมาก เพราะฉะนั้นชิ้นที่เป็นชิ้นที่มาจากโดเวนเนี่ยถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนเนี่ยต้องรีบจัดนะคะ เพราะว่าจะหมดเร็วมากนั่นเองนะคะ ก็อย่างที่บอกเป็นลักษณะของ nightgown แล้วก็วันนี้เนี่ยหลังจากที่แตนถ่ายทำวิดีโอเสร็จก็ไม่ได้มี plan ที่จะออกไปข้างนอกนะคะ ก็คือเป็นเหมือนกับชุดอยู่บ้านนะคะ ตัดต่อวิดีโออะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นตัวที่น่ารักเนาะเดี๋ยวแตนให้ดูรายละเอียดใกล้ๆอีกนิดนึงนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยเนาะมันก็จะเป็นลักษณะเขาเรียกอะไรอะแขนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะระบายแบบนี้แล้วก็จับจีบนะคะ เป็น smock detail นะคะ เราก็ต้องแบบแต่งอะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความสุขเนาะไม่จำเป็นว่าจะต้องแต่งให้ใครดูนะคะ แต่งให้ตัวเองดูก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นชุดอยู่บ้านเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เป็นการเพิ่มพลังให้กับตัวเองนะคะ ในการที่จะทำอะไรนะคะ พอเราแต่งตัวเราดูดีนะคะ put together นะคะ มันก็ทำให้ให้สมองเราเนี่ยเหมือนกับมันสั่งงาน เหมือนกับมันมีพลังมีมี energy อะไรประมาณนี้นะคะนะคะ แล้วนั่นก็เป็นลุคอยู่บ้านตัดต่อวิดีโอของแตนในวันนี้นะคะนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นชุดนอนดีๆนั่นเองนะคะ แต่ว่ามีสีสันนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะนะคะแตนก็อยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆเนาะไม่ใช่ว่าจะมาแชร์เฉพาะชุดที่ออกไปข้างนอกอย่างเดียวนะคะ ชุดอยู่บ้านก็แชร์ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเนื้อผ้าของเขาจะเป็น cotton นะคะ เป็นผ้าฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์จะใส่ออกนอกบ้านเนี่ยแตนก็ใส่นะคะ เพราะว่ามันก็มันก็ใส่ได้นะคะ ก็ใส่กระโปรงสลิปด้านในนะคะ ก็น่าจะโอเคอยู่นะคะนะคะแล้วนั่นก็เป็นลุคทั้งหมดนะคะ ที่แตนอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆในวันนี้ในวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็น การแต่งตัวนะคะ สี่ถึงห้า ลุคด้วยกัน แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะมีความสุขกับการรับชมวิดีโอ แล้วก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับเพื่อนๆบ้างนะคะเผื่อเป็นไอเดียในการแต่งตัวเนาะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะคะ ก็สามารถไปลงกันไว้ได้นะคะ ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็มาแชร์กันเนาะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้แตนเนี่ยมาทำวิดีโอแนวนี้อีกก็สามารถไปลงกันไว้ในคอมเมนต์ด้านล่าง แตนก็จะได้รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ย enjoy นะคะ ก็จะได้มาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกเนาะแตนก็มีความสุขมากๆนะคะ ในการได้มาถ่ายทำวิดีโอแนวนี้นะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ใกล้ตัวแล้วก็เป็นสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆนะคะสำหรับวันนี้แตนก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย